สวัสดีครับ <clears throat> วันนี้มาอยู่กับ SUZUKI SWIFT รถที่แบบขายดีอันดับต้นๆเหมือนกันฮะ เครื่อง 1,200 นะฮะเกียร์ออโต้ปี 2014 ทะเบียนแจ้งย้ายให้นะฮะ เป็นกรุงเทพมหานคร รถเราบังคับโอนทุกคันนะครับ ก่อนออกจากเต็นท์ต้องโอนเข้าชื่อลูกค้าก่อน เราจะไม่ชุดโอนลอยนะครับ หรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็เราก็จัดการให้เบ็ดเสร็จ ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ไม่มีปัญหา รถปี 2014 นะครับ สีน้ำเงินแท้เดิม นะครับ รถตอนนี้เป็นมือที่2นะฮะ เป็นมือที่2ไม่รู้ว่า มือแรกน่าจะเป็นไฟแนนซ์หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ นะฮะ มือแรกน่าจะเป็นไฟแนนซ์ <coughs> ก็รถรับประกันไม่มี ชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำไม่มีนะฮะ รับประกันสีเดิมไม่ได้เปลี่ยนสีนะครับ สีน้ำเงินเดิมโรงงานเลย 189,000 บาท <coughs> ราคานี้ฟังไม่ผิดครับ 189,000 บาท ได้รถปี 2014 ด้วยนะ คันก่อนรถปี 12 13 มั้ง เราขาย 199,000 แต่นี่โปรโมชั่นสิ้นปี 189,000 บาท ราคานี่ ถือว่าให้เกียรติผู้บริโภคมากนะฮะ และรถไม่ชนไม่จมน้ำไม่น้ำท่วม ไม่มีชนหนักหน้าคว่ำพลิกคว่ำอะไรไม่มีนะครับ 189,000 บาท และได้ปีสดด้วยปี 2014 คันนี้ไม่ 170,000 นะฮะ ปี 2014 ใสๆเลยเดิมๆบางๆนะฮะ เดิมแน่นอนไม่มีชนไม่มีบุบ นะครับ มีทำสีบ้างนิดหน่อย ขีดข่วนนิดหน่อย ก็มีบ้างนะฮะ รถมือสอง 2014 ครับ SUZUKI SWIFT เครื่อง 1.2 นะฮะ ประหยัดน้ำมันมาก ประหยัดน้ำมันมาก <coughs> จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ออกรถจ่าย 3,000 จบนะฮะ ของเราขายถูกเลยต้อง เก็บค่าออกรถ 3,000 นิดนึง เราขายไม่แพงครับ ถ้าผมขาย 250,000 ผมก็ออกรถจ่าย 9 บาทได้ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ 250,000 นะ ใครจะจัดเกินเพื่อเอาเงินไปใช้ปีใหม่ก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะฮะ ถ้าเอกสารชัดๆ สลิปเงินเดือนก็ทัน มาดูภายในกัน ภายในนี่ก็เดิมๆเลยนะฮะ เราคลีนสะอาดหมดนะครับ ผมบอกแล้วรถผมทุกคันนี่รื้อภายใน ทุกชิ้นนะฮะ ฟอกพรมฉีดน้ำหมด เพราะว่ามันมีไรฝุ่นนะฮะ พรมนี่ ตากแดดร้อนมากนะฮะ ตัวนี้เป็นออปชั่นก็ออปชั่นเหมือนกันหมดที่ สเปคโรงงานก็คือ Airbag ABS นะฮะ เป็น Airbag ABS ไปดูห้องเครื่องกัน Airbag ABS ภายในนี่สะอาดอยู่แล้วฮะ ภายในสะอาดหมดแล้ว กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกปรับข้างไฟฟ้านะครับ ปรับข้างไฟฟ้าภายในก็สะอาดหมดครับ ภายในไม่ต้องกลัว เราฟอกหมดนะฮะ ทุกอย่างแผงประตูนี่ไม่มีฝุ่นแน่นอน 1,000,000% นะฮะ ไม่มีฝุ่นแน่นอน 1,000,000% 1,000,000% มาดูฝาท้ายกัน ท้ายนี่เดิมหมดนะฮะ เม็ดอาร์คนี่เดิมหมดนะ อาร์คนี่เดิมๆไม่มีพ่นสีน็อตไม่ขยับนะครับ ท้ายสวยนะครับ คันนี้ท้ายสวยหน้าสวยครับ ผมดูแล้ว ท้ายสวยหน้าสวย รถทะเบียนเชียงใหม่ เดี๋ยวเราต้องแจ้งย้ายมากรุงเทพนะครับ <coughs> แจ้งย้ายมากรุงเทพ <coughs> ภายในสะอาดนะครับภายในสะอาดประตูหน้าซ้าย ภายในเราฟอกหมดนะฮะไม่มีกระแทกไม่มีชนหนักครับ เพจเดิมครับ เพจเดิมๆครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ มาดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องก็เครื่องนิ่งๆกิ๊บๆนะฮะเครื่องนิ่งๆ เครื่องนิ่งๆคานหน้าเดิมครับ คานหน้าเดิมเรารับประกันเครื่องเกียร์นะฮะ30 วันแต่ว่าถ้าเกิดใครจะจัดกับ กรุงศรีหรือว่าซื้อประกันเครื่องเกียร์1 ปีก็ได้นะฮะเพิ่มดอกเบี้ย 0.5% ครับหลายๆที่ก็ทำกันก็ได้นะฮะแต่พวกนี้ดูแลง่ายครับ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยหรอกเพราะผม รถมันปีใหม่ รถเครื่อง 1,200 ด้วย เดิมหมดครับ เดิมหมดคันนี้หน้าเดิม หน้าหลังซ้ายขวาเดิมแน่นอนรับประกันไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมแน่นอน 1,000,000% 189,000 บาทเครื่อง 1,200 ซีซีออโต้แอร์แบ็ก ABS นะครับ พร้อมๆเลย ใครซื้อสดก็ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย ลดได้นิดหน่อยนะฮะเพราะว่าเราเปิดราคาถูกแล้ว ราคาเราไม่แพงเลย ราคาเราไม่แพงเลยระวัง สิ่งที่ควรระวังมากที่สุดคือมิจฉาชีพนะครับของเราเนี่ยจะให้ลูกค้าจองแค่ 1,000 บาทนะฮะบอกได้เลยถ้าจะจองนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยรับจองอ่ะอยากให้ลูกค้ามาเองดีกว่ามาดูสินค้าเองดีกว่าให้เห็นกับตาเองดีกว่า นะฮะ สบายใจกว่านะฮะไม่จำเป็นต้องจองเพราะรถเรามีเยอะลูกค้าไม่ชอบตัวนี้เป็นตัวอื่นก็ได้ เยอะแยะรถมันก็เหมือนกันหมดนะฮะไม่จำเป็นจะต้องแบบ เฮ้ยกูต้องเกิดมาเพื่อสวิฟอะไรอย่างเงี้ยกูจะต้องเกิดมาเพื่อ ยาริสไม่ต้องเกิดมาเพื่อวอลโว่ไม่ได้เกิดมาเพื่ออะไร คือรถมันก็เหมือนกันหมดนะฮะ แต่ความชอบก็แตกต่างกันไปแค่นั้นเอง